มาพี่น้อง วันนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าละ วันนี้หัวหน้าเผาพามาหาอย่างครับ
มาไต่เขียดครับ
ฮะ
ไต่เขียด
ไต่เขียดบ่ โอ้ไต่เบิ่งขอเบิ่งผลงานหน่อย มานบ่วันนี้
พอได้ปนอยู่
เดี๋ยว เขียดไต้หวันพี่น้อง เฮ้ย อยู่นี่ไผบ่หาเลยหัวหน้าเผาใครนี่พาหาสุยาง
อยู่ต่างประเทศยังไงอยู่เหมือนอยู่บ้านเรา
เยอะ
อ๋อไปไหนมวยโซบีด
ตีนี่เตรเห็นเคยนู่นเห็นเคยนู่นปะ นู่นกระดองเนี่ยเจริญ
ถ้าเองมาลุยเปียงอยู่
นั่นรู้อยู่ไอ้โจรลงไปเตรเอง นู่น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  นี่เนี่ยนี่คนตุยนะ
โอ้
จับบานเลยตรง
ปุ๊บ
นู่นเลยเออนู่น นะนะ
อ๋อ
ไอ้
โอ้รู้ตัวน้องตะบัด
เทไป เตรเองเจริญ
ตัวอย่างอันนี้ สอสอติงคาเองยศทะเบียนกันดี
เออหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่อไม้ ล้างคืนเลย บอกมันนี้มาหาเขียดดอกบ่ได้มาหาหน่อไม้ บื้อดอกคันสิเอา ยื้อเบิ่งหอยทากบ้านเขาพี่น้องปื๊ดหอยทาก หอยทากหาจำเพาะแต่อินโดมาเก็บกินพี่น้อง พี่น้องมันไอ้ซุมอินโดมันมาเก็บเอาไปกิน หอยทากหลายครั้ง บ้านเขากินบ้านเขาบ่กิน บ้านเขากินเขียดบ้านเขาบ่กิน โอ้ยนาย กินบ่คือกันจักอย่าง พอได้ต้มบ่หัวหน้ามื้อนี้
พอได้อยู่ ว่าสิเอาไปซิดเวทนะ
<laughs> ว่าจะเอาไปซิดเวท หาไปหามาจะหาไปต้มเลยบัดนี้ ดุบๆโอ้
ดุ
เออ มันจะกระดองดุบเอง นี่นี่นี่นู่
ฮะ
ยางถมอะไรเอ้ยมัน นู่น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  นู่น
เตือนเลย
โอเคเอ้ย ชอบหนวดบาสมอสมอเจนะ ตุยดิง นี่ ตุยบีเอง
โอเค
นัวบานตุยที่น้อยนี่เธอ นู่หัวรุดเลยระวืดเลยทีนี้ นี่ ครับวะ มับนู่ฮะปานเลยจะเนาะปานโจลจะได้ตะกุบ
บ้านในกราวนี่
นี่รุดเลย นู่นนี่ นู่นลือผ้าใบของนะ นู่ตูบัตร
เลยความ
เหนื่อยใจ นี่อันนี้เด็กนู่นนี่นู่นเราปียามเคยนะ นะ
นี่ขนมส้ม
นู่หาทมนะ
ตื่น เดี๋ยวนี่จอ โอ้
เจ็บเชื่อดีเตอร์นะบ้านโดยจะโน่เหนื่อยเตอ มันบ้านติดตัวปีเดียวไป เคยเจียพัง อู้ละหงเดิมละหงนี่บะ ได้ลายบริพี
ได้หลายอยู่30-40 โตนั่นล่ะ พอได้ใช้เบ็ด โอเคปามเต็งมาแต่น้อง
อันนี้ลอย
พูดมาย่างเลย
โอ้นี่
เอา
แอมันนู่อันนั้นเรื่องทุบนี่โจมาจับวะนู่ ยังอยู่นามุนนู่ยังดูเคยอ่ะมุ้ยบัตรใช่ไหม ยัดปัด เดี๋ยวมันลุกตัวเองมัน
นี่ไหม
นี่หาอุ่นนี่ได้กูปะ ได้กูปะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เวียไหม เบียร์พี่น้องโอ้ยน้อย ไอ้นี่กรอง
ลูกจริง โอ้ยกา เลยแต่ความนี่ไง
อะไรแต่ความ เยอะเจอ มาติดหน่อยเยอะเจอ ใส่มาหอดหอแล้ว มาโชว์ผลงานในเบิ้งพอเบิ้งผลงานนี่ มานบ่มันนี่พอได้ต้มกินแรงบ่มื่น
ครับ
หรือมันนายเจ้าหรือเขียดพี่น้องเขียดหรือ ลายโตอยู่เด้อนี่อย่าว่าหน่อยๆเดี๋ยวนี้ พอได้ต้มพอได้ครัวพอแล้วเอ้ย มาทาน ระดับหัวหน้าเผ่าเนาะ บึงหัวยองไปแล้วนี่ ชาร์จแบตปืนไปนี่ ปืนนี่ออกไปตกปลาอีก โปรแกรมนี่สุดยอด วันหยุดพี่น้อง หยุด 4 มื้อพอดี อาทิตย์นี้หยุดฮอดวันอังคารพุ้นเนาะ เออ เอาใจตัวเองไงนี่
เออ วันพุธทำงานตอนเย็นตังออกอีก
นะไอ้เจ้า
ไม่รู้จะมาอะไรขนาดนั้น
ส่ำนี้แหละพี่น้อง
ครับ หาหลับหานอน
หาหลับหานอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอไอ้
เจอกันพรุ่งนี้ คลิปต่อไป ตกปลาหมายคลิปต่อไป หมายตกปลา
สวัสดีครับ